ฮัลโหล test ครับหนึ่งสองสามสวัสดีกันด้วยครับ อยู่ผมปึ๊บใน channel เหมือนเช่นเคยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Minecraft ถุยละไม่ใช่ละ อยู่เกม Garry's Mod นะครับ ในโหมด ที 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 หรือที่เราเอ้ยโหเกือบตกลาวา โหมด ที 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 ย่อมาจากเทอร์เลียสทาวทักอย่าง ก็ โหมดนี้ก็จะให้หาเราหาโจรนะครับ ก็จะมีโจรอยู่สองถ้าคนเยอะขนาดนี้ก็น่าจะสามคนนะครับ ก็ เห็นล่างซ้ายผมไหมครับ มันเขียนว่า innocent เหนือเลือดนะครับ แสดงว่าผมเนี่ยบริสุทธิ์ไม่ได้เป็นโจร ถ้าคนเล่นเป็นโจรมันก็จะต้องแอบลอบฆ่าทุกๆคนนะครับ เป็นโจรต้องแอบลอบฆ่าทุกคนไม่ให้เขาจับได้ หรือให้จับได้ก็ได้ แต่คุณต้องฆ่าหมดทุกคน โจรก็จะรู้ว่าใครเป็นโจรบ้างนะครับ แล้วโจรก็จะรู้ว่าใครเป็น innocent ใครเป็นนักสืบอะไรอย่างนี้ นักสืบถ้ากดลองกด tab ดูนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าจะเป็นนักสืบ นักสืบคนแน่นอนไม่ได้เป็นโจรแน่นอนนะครับ
Kills me, just kill him.
อ่านันนี้ก็ได้ยินฝรั่งเขาพูดพูดกันนะครับ ก็คือเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟของฝรั่งนะครับ เซิร์ฟ Minecraft นะครับเป็นของคนที่มี Garry's Mod แล้วไม่มีเคาน์เตอร์นะครับ ก็สามารถมาเล่นได้ไม่มี error เลยนะครับ ถ้าคุณอ๋อ gold block ถ้าคุณแบบลองเล่นแบบอื่นคุณจะรู้นะครับว่ามัน มันจะมีคำว่า error ขึ้นไปหมดนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเคาน์เตอร์ซ้อนนะครับ อันนี้คือ gold block นะครับ gold block ไว้ทำอะไร เอาไว้จับเอาไว้หาโจรนะครับ ก็คือพอเราเข้า gold block เข้าไปใส่ในห้องเนี่ยไปห้อง test นะครับ แล้วพอเข้าไปเนี่ย ใครยิงวะใครยิงใครยิงใครยิงพอเข้าไป test เนี่ยมันก็จะรู้ว่าใครเป็นโจรนะครับแต่ต้องระวังนะสมมติแบบบางครั้งผม innocent เนี่ยผมเข้าไปแล้วโจรมันกดกับดักได้ครับ ถ้าโจรมันกดกับดักก็คือ ผมก็จะกลายเป็นโจร ผมก็จะโดนใส่ร้ายว่าเป็นโจรอะไรประมาณนี้ ก็ก็จะลองลองเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ
Oh, who just died?
อืม โอ้ใครยิงกันวะโอ้ย เอ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เห็นล่างซ้ายไหมครับ มันเขียนไอคนนี้นะครับ แฟบไก่ไม่ทัน ชื่ออยู่ไหนไอเนี่ยครับ เมื่อกี้มันขึ้นสีแดงใช่ไหมครับแสดงว่ามันฆ่าผม โดนเนี่ยขอตรวจศพแป๊บ โดน snipe ครับ โดน snipe ไม่น่าละไม่รู้ตัวเลย นี่เลย ไอ้บ้านี่แหละครับ ไอ้นี่ด้วยได้เลยบ้า นี่ไงโอ้ innocent ชนะแล้วมารู้แล้วครับ
Because Corn Pop died by a rifle.
แหมมันยิงหัวผมเลย แต่บางครั้งมันก็เนียนนะ มันชอบพูด อ่าฆ่าคนแล้วครับแหมโจรคนนี้เก่งเว้ยอ้าวแล้วก็หลับแล้ว โจรหลับไปหนึ่งนะครับ ลองกด E ใกล้ๆศพเพื่อเช็คนะครับ E แป๊บนึงขึ้นมาดิเฮ้ย เออเนี่ยมีตัว T ก็คือโจรนะครับตกตาย มีสาเหตุการตายครับ ถ้าเป็นนักสืบก็จะสามารถรู้ได้นะครับ ว่าใครฆ่าทางผมก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันไอ้เครื่องสแกน
Rifle. He's good for now.
ก็ใครสนใจก็ไปสามารถซื้อ Gmod ได้ครับ ตอนนี้ราคาก็กำลังลดอยู่นะครับ เออจุดประสงค์ของแบบนี้ก็คือที่บอกไปครับ หาโจรสามสี่คนนะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นกับเพื่อนมันจะสนุกมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นชวนเพื่อนมาเจ็ดแปดคนเนี่ยเรามามันก็จะเถียงกันกูไม่ใช่โจรกูไม่ใช่โจรมึงอะโจรอะไรประมาณนี้แล้วก็จะสนุกกันมากๆเลยนะครับ เป็นโจรก็จะใครที่ไม่เคยเป็นโจรแล้วมาลองเล่นแบบนี้ดูนะครับโคตรโคตรโคตรจะลุ้นอ่ะ นี่ครับ นี่คือเครื่องตรวจครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่า innocent รอดปลอดภัยนะครับ พวกที่เวลาเจอ gold block แล้วมันแบบให้เข้ามาตรวจแล้วไม่ยอมเข้ามาตรวจเนี่ยนี่แน่นอนนะครับว่า
Fudgy Bunny, I
มีสิทธิ์เป็นโจรนะครับ แต่มีกฎนะครับ มีกฎก็คือห้าม อาร์ ดี เอ็ม อาร์ ดี เอ็ม คืออะไร อาร์ ดี เอ็ม คือการ Random Deathmatch ก็คือสมมุติคุณเป็น Innocent เนี่ย แล้วแบบเจอหน้า เอาเอาเกิดแล้ว สมมุติเจอหน้าคนอีกคนนึงอ่ะ แล้วก็นึกว่ามันเป็นโจรแล้วก็ฆ่าเลยแบบไม่มีหลักฐานนะครับ ก็ถ้าเป็นเซิร์ฟของฝรั่งแบบเข้มเข้มงวดงวดเข้มงวดหน่อยก็จะ โอ้โหผมเป็นโจรมา <laughs> ถ้าเข้มงวดหน่อยก็จะโดนแบนนะครับ เนี่ยผมเป็นโจรผมก็จะรู้ได้ว่าใครเป็นโจร
Doing nonsense on my watch.
เห็นไหมครับ ผมเป็นโจรดูล่างซ้ายครับว่าผมเป็นโจร ผมถ้าผมเป็นโจรผมอยากได้ shotgun นะครับ ถ้าคุณเป็นโจรคุณกด C ว่าซื้อของโจรได้นะครับ มีดนี่ดีมาก จ้วงทีเดียวตาย ถ้าคนอื่นเห็นคุณถือมีดนี่คุณก็โดนแน่นอนนะครับ โจรมีสามคนตายตายไปแล้วหนึ่งเนี่ยไหมครับโอ้ยแหมเอา
Well, I'm not gonna kill
เอาแหมเขาเกรียนครับ เด็กเกรียนอย่าไปสนใจเขาเอา <laughs> แป๊บนึงเขาไม่รู้ว่าผมแค้นเนี่ยอ่ะเอ้ย คุณยิงทำไมผมก็ทำเป็นเนียนทำเนียนเข้าไป
Ah, these three guys got stuck and all killed each other.
ทำทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนตัวศพโอเคครับ เนี่ยครับเห็นไหมกด E เพื่อกดกับดักได้ครับ ให้คนลงไปนะครับพึ่งนะ หาโอกาสจังหวะเหมาะๆไปเอา shotgun ก่อนครับ ถ้าไม่มี shotgun นี่มันอยู่ไม่ได้เลยนะ
Oh, I get Cut City said.
อืมแป๊บนึงนะ ไม่มีคนมองผมแค่ผมเลยมีดจ้วงอะนะ
Sage, Sage, Sage.
เรียบร้อยครับ
Yeah, what? Yeah, what? Yeah, what?
เรียบร้อยไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
Killing thief. You heard what I said.
เนียนๆไว้ครับ โคตรลุ้นอะถ้าคนเล่นแรกๆคุณจะหัวใจเต้นแบบตึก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 เลยครับหนึ่งโอ๊ยโอ๊ยติด
I said anyone that kills thief.
เฮ้ยอย่าเพิ่ง detective มันอยู่เหรอชิบหายแล้วครับมีนักสืบอยู่มันจะรู้ได้ว่าใครใครมีดจ้วงนะครับ detective อยู่ไหนชื่ออะไร ทีบาบราอยู่ไหนวะ
Yeah, I'm, I'm
โอเคเจอแล้วครับเจอแล้วนั่นปะใส่หมวกนั่นไงใช่ลองส่องไปครับถ้ามันมีเสียงเงินขึ้นแสดงว่าใช่ต้องรีบฆ่านักสืบนะมันเป็นไปไหนแล้ววะอะไรวะเซนกันมันเจอโคบอกแล้วชิบหายละอย่าพึ่งนะนักสืบไปไหนแล้ววะแล้วโจรอีกคนน่ะ
Guys, protect me.
ต้องไปทำอะไรวะ
I'm gonna take this
มันเจอโกบอกแล้วครับ
there.
กดกับดักไว้ก่อนโอ้ไม่ต้องห่วงครับมี ซี โฟร์ ข้างในอีกสามห้าวิได้บึ้มกันหมดแน่โอ้โห
I'm just
มันก็จะแก้ตัวกันไปแก้ตัวกันมาแล้วว่าใครเป็นใครนู่นใครนี่คราวนี้คือผมเป็นกับไอ้นี่ครับที่ขึ้นรูปตัวทีข้างบนนะครับ ซี โฟร์ ครับเราเราเป็นโจรเท่านั้นที่จะเห็นนะอีกสิบห้าวิ
Defuse it.
ข้างบนมี snipe ว่ะแต่ผมอยากฆ่านักสืบเอ้ยฆ่ามันดี
You too.
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ อาร์ ดี เอ็ม อ่ะ มัน อาร์ ดี เอ็ม เหรอครับสองตัวแต่เล่นกันดูกากๆผมว่าผมสู้ไหว โอเคเรียบร้อยหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งอุ้ย snipe หรือว่ามันวะ เฮ้ย ไม่มีใครเห็นเลยเหรอวะ เหลือกันสามคน ทำไมมันเล่นมันยิงกันไม่โดนผมวะอ้าวไม่น่าเข้าไปใกล้เลย <laughs> สวยว่ะ
L X X also.
โอเคครับอันนี้ก็จะ Innocent ก็จะ win นะครับพอมันฆ่ากันตายหมดแล้วก็สามารถยิงมั่วได้นะครับ กำโทษ เอ้าโหลด map ก็จะมี reset map นะครับ คุณก็ลองเข้ามาใน Gmod นะครับกด Play Multiplayer นะครับแล้วไปกด ที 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 ที่เป็นตัวสีแดงๆครับเข้าไปหาเซิร์ฟ Minecraft นะครับไม่มี Error นะครับ ลองเข้ามาเล่นดูครับมาลุ้นๆกันเสียงเพลงดังนิดนึงคราวนี้ก็ทนๆกันไปหน่อยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผม skip ให้แล้วกัน โอเคครับก็กลับมาแล้วนะครับแหมกด เอฟ เก้า ไม่ขึ้นมาเลย <laughs> ก็กลับมาแล้วนะครับกับโหมด ที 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 นะครับก็ตอนนี้ก็ไป skip มาจากเมื่อกี้ครับรออีกสิบวินะครับเพื่อรอผู้เล่นแล้วก็ เกมมันก็จะสุ่มนะครับว่าให้ใครเล่นเป็นอะไรนะครับ
Doesn't matter. It's preparation.
ไม่เอาไม่เอาไรเฟิลเอาเอาลูกซองเมื่อกี้ตามเมื่อกี้ตายต้องขออภัยจริงๆนะนึกนึกว่ามัน bug อะไรว่ามันยิงผมไม่โดน Innocent ครับ เล่นสิบแปดคนนะครับอ่าค่อนข้างที่จะมั่วมากนะครับส่วนใหญ่ถ้าเราหลายๆคนเข้ามาในห้องทดสอบมันก็จะเอาระเบิดโจรก็ระเบิดติดตัวก็ระเบิดตัวเองนะครับมันก็อันตรายมากเลย
Kill me, kill him.
นะฝรั่งก็บ่นกันนะว่าผมไม่ใช่ผมไม่ใช่เอามายิงใครกันวะ
Trying to kill me.
อืม โอ้ยเฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วใครไม่รู้อยู่ไกลๆไว้ก่อนปลอดภัยนะครับหลบสไนไว้ด้วย ใช่ปะ เอ้าอะไรกันแน่อะไรกันแน่ อ้าวกระสุนหมดกันแล้วดิเสียงติ๊ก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  what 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 ถ้าคุณยิงผมผมหัวคุณระเบิดนะถ้าคุณยิงผมนะ อ้าวโดน snipe ครับ โดน snipe ป่ะ เฮ้ย อย่ายิงผมนะ no ยังไม่ยิงใครเลยแม่งมาใส่ร้ายกูอีก อ่ะโอ้ย snipe snipe ครับ snipe ที่นี่ไม่มี ซี โฟ นะ โอ้ย นี่เหลือกี่คนเนี่ย โอเคครับบางครั้งตรงนี้ก็เชื่อไม่ได้ครับถ้าบางครั้งยังไม่คนพบศพมันก็จะเชื่อไม่ได้เท่าไหร่ ผมว่ามันมีคนน่าสงสัยแถวเนี้ยแต่รู้สึกโจรตายไปสองแล้วนี่เหลือคนเดียวเอง ผมว่าไอ้ sniper แน่เลย เฮ้ย เฮ้ย เอา มันเหรอ มันเนี่ยเมื่อกี้มันยิงฮะมันยิงฮะ ใช่ป่ะอ่าใช่เว้ยไงล่ะ อ่า ผมฆ่าเลยเนี่ยอ่าเก่งว่ะล่ะมี snipe ผมไม่ออกไปหรอกเพราะตอนนี้มันฆ่ากันมั่วได้
Three people and I was
อ้าว <laughs> เออไม่
in no
แต่ไม่เป็นไรไม่เสีย point อะถ้าตายไปแล้วไอ้ถ้าเกมจบไปแล้ว
That was Ninja Clan Assassin R D M-ing.
นี่ตอนนี้มีเงินห้าสิบอ่ะ มันยังซื้อหมวกเนี่ยแป๊บนึงไม่ไม่เอาตอนเกมเริ่มแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อตอนตาย
He literally
ก็คือเกมนี้สามารถซื้อของได้ในการกด เอฟ สาม นะครับ innocent อีกแล้วอ่ะแหมอยากเป็นโจร เมื่อกี้เป็นโจรทำพลาดไป
Report him.
คือถ้าโจรแล้วพวกมันไม่พวกไม่ดีมันก็ไม่ได้ไม่ได้นะครับ อืม
No, report Thief, because he's gonna kill me.
กระตุกกระตุกนิดๆวะ frame rate ตกเหรอหรืออะไร
I know, but he kills
มันบ่นกันนะครับ ใครฟังออกก็ไปฟังเอา
every single.
ผมก็ฟังออกบางคำนะครับ ผมจะสนุกมากเวลาเป็นโจรกับฝรั่งที่แม่งพูดเก่งๆอ่ะ แม่งแบบ
Look at
โหแม่งหลอกคนทั้ง map อ่ะ <laughs> โคตรเก่งเลย แต่ผมไม่ค่อยพูดไง พูดกดตัวอะไรกดตัวจำไม่ได้แล้ว <laughs> พูดกดตัวอะไรโอ้ยเจอ gold block แล้วครับ เราผมได้ทดสอบกันได้แล้ว
Look, he says cannot kill black.
โอเค โอเค มาให้ผมเข้ามาทดสอบนะครับ ผมว่าผมจะไม่โดนกับดักใช่ไหม อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
You don't kill me, I don't kill you.
โอเคครับ มันบริผมบริสุทธิ์ นะฮะ
I think that's a no from him.
เดี๋ยวค่อยๆเข้ามาทีละคนเข้ามา
Deal? Deal, Thief?
เข้ามา
There we go.
อ้าวอ้าวทำไมมันลงไปอ่ะ เฮ้ย ผมระแวงไงไม่รู้เข้าไป เข้าไป อ้าว
If nobody jihads up here, I'm disappointed in you.
มันไม่เข้าอ่ะ ไอ้ไอ้พวกที่ไม่ยอมเข้านี่อันตรายนะครับ เข้าไป
Whoever jihads up here first can be my deputy.
ผมว่าผมว่าไอ้นี่แน่เลย ระวังครับ ออกออกก่อน เดี๋ยวมันยิง shotgun เป่าหน้า ทีเดียวตาย ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ
Somebody kill me.
ใช่ครับ ใช่ เฮเลอร์ครับ เฮ้ย ระเบิด อ้าว
Because I don't sense
ไม่ใช่ระเบิดเหรอ เมื่อกี้มันปามาไม่ใช่เหรอ
behind me.
ไม่ใช่ระเบิดเหรอ แล้วนี่อะไร โอ้โห ซีโฟไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันยังไม่กด มันยังไม่กด ตกใจหมด
What is this guy shooting? The man rules.
ตกใจหมดเลย
What'd you do?
เอาชนะแล้วครับ ฆ่ามั่ว ชนะแล้วฆ่ามั่ว
Let's go hop at the top of the tower.
ตาย
No!
หวัดดีเพื่อน อ้าวโหจบแล้ว เนี่ย
You guys, this is just plain R D M-ing.
Terrorists will never win on my watch.
ฝรั่งนี่มันก็มีเด็กเกียร์เลยนะว่าถ้าฟังให้มันบ่นๆอย่างเงี้ยนะครับความจริงผมน่าจะปิดเสียงแต่บางครั้งมันแบบเรียกว่าอะไรมันจะมีบทพูดของโจร innocent อีกแล้วอะไรวะ
In the head.
เฮ้ย นี่ครับ
Okay.
ก็ถ้าเรามีเห็นบล็อกเพชรไหมครับอ้าวเจอ gold block แล้วเว้ยถ้าเห็นบล็อกเพชรเนี่ยเอาบล็อกเพชรมาใส่ตรงนี้ให้ครบกี่อันนะไม่ได้แปดมั้งแล้วเกมก็จะจบเลยนะครับแบบไม่ต้องหาโจร
Got it.
ไปไป test เลยครับแม่งมีคนเจอโคตรเร็วเลยแต่คนเล่นอย่างนี้เจอก็ไม่แปลกครับคนเล่นเยอะ
Trying to be a thief.
เออโหมดนี้หนุกนะครับถ้า เหมือนที่บอกไปถ้าคุณเล่นกับเพื่อนนี่จะหนุกจริงนะลองไปเล่นดูแนะนำแนะนำเลย แล้วคนที่อยากให้ผม cast เกมผีที่ผมโอ้โห
No deal.
แม่ผ่านมานานมากประมาณสองสามอาทิตย์ที่ผมไม่มา cast เลยเนาะก็เกมผีผมว่าผมอาจจะเอาอ่าเกมชื่ออะไรจะไม่ได้ เออสักอย่างอ่ะ
To do,
กะจะ cast Dead Space กับ Dead Space สามนะครับกับอีกเกมนึงเกมผีอันนึงนะครับก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับแหมทำเหมือนคนดูชนะผมเยอะนะ <laughs> อ่าผมไม่มีตัวเลือกเยอะหรอกก็เดี๋ยว cast ให้ใจเย็นๆครับ ใจเย็นใจเย็นตอนนี้ผมก็มีช่วงเวลาของผมแล้วน่าจะ cast ได้บ่อยขึ้นนะครับ
I can't even move.
อะไร ใครยิงกันวะผมไม่เคยไปทันนั่นแน่เลยลงกันครับลงก่อน ผมไม่ไว้ใจนี่มันเดินตามผมมานานแล้วนะโอ้ยโดดตายเกือบตาย
Totally kill my drummer right now.
มันบอกให้เข้าไป test room นะครับก็เข้าไปห้อง test
You're a, uh, you're, you're, um,
แหมไม่มีใครฟังมันเลยวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Which means if Thief kills me,
Oh, who put up the Rainbow Dash Kamina thing?
ให้ผมเข้าป่ะ เคเคเค test test เลย
That's freaking sweet, Corn Pop.
เฮ้ย test อีกรอบดิ test again เออ test again เห็นเปล่า เอ้ยไม่ได้เป็น เจริญละโอ้ยโดนกับดัก trader ครับ
Hey, who's dead? Who's dead? Freaking kill me. Hey, X X.
แหม เออแล้วผมตัดตอนผมเกิดรอบต่อไปเลยแล้วกันครับ
No.
ฮัลโหลครับก็มาตาที่สามแล้วนะครับมาลองดูอีกรอบหนึ่งครั้งนี้ผมจะได้เป็นอะไรนะครับ
That's how many people I know.
อ่าเป็นนักสืบครับอ่านักสืบผมก็จะไม่ต้องไม่ไม่ใช่ไม่ต้องกังวลเนี่ยคนก็จะไม่ต้องกังวลผมว่าผมจะเป็นโจรนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องเข้าเครื่องทดสอบด้วยเพราะว่าผมเป็นนักสืบมันก็ขึ้นขึ้นอยู่ นะครับ ถึงเป็นนักสืบแต่นักสืบข้อเสียเยอะเหมือนกันเนาะก็คือ ผมอาจจะโดน โดนโจรเล่นก่อนเป็นคนแรกๆครับผมไม่อยู่กลุ่มเยอะๆด้วย เฮ้ยตรงนี้มี shotgun นะเพิ่งรู้นะ อ้าวเอาไรเฟิลมาทำเบือกอะไร shotgun มา ไปอยู่กลุ่มไว้ครับเพราะถ้าอยู่กันถ้าอยู่กลุ่มถ้าผมโดนฆ่าเนี่ย มันก็จะมีคนคอยยิงต่อให้นะครับ
You banned.
อันนี้เราต้องไปหา gold block นะครับ ไม่ผมไม่ไปหา
Please don't ban
ผมอยู่ข้างบนไว้
This is the worst server ever.
นี่ครับ มา อะไรเนี่ย
No, it's not. You're just getting pissed because you can't play without.
อืม อันนี้ยิงทำไมวะ
It's the worst server ever.
น่าสงสัย น่าสงสัยเอ้ยติด เฮ้ย มายิงมะเนี่ยเมื่อกี้ แต่เลือดผมไม่ลด
Somebody set the tower on fire.
ออกไปเลย ออกไปไกลๆ ออกมาก่อนครับ อันตราย
Wait, who did? Who did?
You guys, you guys don't understand.
เงียบๆนะครับฟังเสียงมัน
You guys are misinterpreting it.
ฟังเสียงมัน
For the past couple rounds, Thief and C O D just try to kill each other, alright?
อันตราย ชิบหาย เฮ้ย ใคร วะ
That's just what happens. Leave them alone.
ทำไมนี่ตายอ่ะ สไนครับ สไนอยู่นู่น สไนอยู่ นู่น
Also, there's a guy on top of the tower shooting other guys.
ผมว่าสไนเนี่ยเลยวะ
That's coin.
เอาสไนไปยิงหัวมันเนี่ย
Can't take it.
เอาหนีแล้วอ่ะ ไปไปที่หอคอยแล้ว ยังไม่มีใครเจอ gold block เลยเหรอ วะ
The guys on the top.
I know Coin didn't shoot anyone. Coin didn't shoot anyone.
เอาสไนตรงนี้ไม่อยู่แล้ว
Them, man. We're both guilty. They set the tower on fire.
อืม มันอยู่บน tower อะไป tower ดีกว่าไหม
What?
อืม ใครเป็นวะ เฮ้ย โจรตายยังวะ นี่โจรปะ confirm dead ผมไม่มั่นใจ ผมว่าโจรยังไม่ตายสักคน
Oh, I have a shitty pistol.
เลยเนี่ย โห โจรเหลือทั้งสามคนเลยเหรอ
Tower.
ไม่เก่งอ่ะเนี่ย
You see them kill them.
อันนี้เนี่ยทำไม near dead ทำไม near dead
What? Okay. Uh, what?
แอบแอบซุ่มครับ อย่าให้มันรู้ว่าเราอยู่
I cannot hear anything that myself is saying.
เอ้ย
Who killed Coin?
What?
อ๋อใช่ใช่โห ถ้าเมื่อกี้ถ้ามันไม่ใช่ trader ผมฆ่ามันไปละ โอเค trader ตายเป็นหนึ่งแล้วครับ
Yes.
เออตอนแรกผมกะจะยิงแล้วมัน near dead น่าสงสัย คนที่เลื่อนรถเยอะๆน่าสงสัยมากครับ
Down there. Probably that guy. The one that went into the nether.
แต่โจรที่เล่นเก่งจริงจะไม่เลือดจะแทบไม่ลดเลยเหอะ
No. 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 What?
ไว้ใจใครไม่ได้ครับ ใครมันเป็นวะ
God damn it, get out of the way.
อืม
Trader?
อยู่ไหนกันวะ
Trader?
What?
อืม
Oh shit.
ทำอะไรน่าสงสัยกันจริงๆเลย
There were shots over here
ไม่รู้เลยใคร เป็น เฮ้ย
at the testing room.
ทำไมนี่ตาย อย่านะครับ ถ้าอยู่ใกล้มันเอามีดจ้วงเราได้ระวัง อืม
Alright, detective, work detecting people.
ผมว่าไอ้นี่ แหละมันเดินตาม ผมอะ ผมว่าเหลือแค่นี้แหละที่อยู่แถวเนี้ย โจรทำอะไรได้ โจรทำได้ตอนนี้ก็คือระเบิดตัวเองนะครับ หรือไม่ก็ใช้เอาบ้าลูกซองบวก มีสามคนนี้เป็นโจรวะ มันมองมาที่ผมแปลกๆอะห้องยังเปิดไม่ได้ครับ ยังไม่มีโกบ็อก ผมว่าใช่วะ เอาแล้วไง ทุบกระจกไว้ก่อน ก็ดีเผื่อมันมีคนไปเอาระเบิดเข้า
Alright, so one guy is dead.
มา
I mean, was like
เฮ้ย ลุ้นว่ะ ใครวะ
Fast Draw killed Coin Pop.
นี่เหลือเยอะเหมือนกันนะ โจรเหลือ สองคนนะครับ
So Fast Draw should be dead.
ครั้งนี้มันเล่นเนียนกันจังวะ นี่เพราะผมไม่ได้สำรวจ เหมือนทุกที
Fast Draw didn't kill Coin Pop?
Yes, I did. I think this guy is the next one.
ไอ้ข้างบนนี่มัน
Oh, girl.
What?
มีสองคนข้างบนนะ
Make the call. Make the call.
What?
It's up to you.
What?
อ่ะ เล่นศพกันอีก
Wait, where's the gold block?
เออ หยิบของได้ครับ ถ้าใช้ไอเนี่ย อะไรวะ เมจิก เอ้ย ความจริงผมตรวจสอบศพได้ดีกว่า <laughs> ผมตรวจสอบไม่เป็นอ่ะ งงงเหมือนกัน ถ้าผมตรวจสอบเป็นเมื่อไหร่เดี๋ยวอัดคลิปบอกให้ อืม ระเบิด เอื้อ ไม่เป็นไรครับ innocent ชนะ ไอโฮโมจีเป็นนะครับ
You guys like ban me?
โอ้โจรมีแค่สองคนเห รอ
Nice try, I guess.
โอเคครับ เมื่อกี้ผมโดดลงมาไม่ทันอะแม่งวิ่งมาที่ผมแล้ว เล็ง detective แบบ
Dude, told you it was them. Told you it was them.
Yeah, honestly, Coin Pop, I, I feel for you.
ผมไม่ค่อยชอบมัน detective เท่าไหร่ เพราะว่ามันเล่นยาก
Can you
แล้วก็ไม่อยากเป็น innocent ผมอยากเป็นโจร
coin pop um to ban me?
มา ก็คร่าวๆนะครับ
What the fuck?
ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปก็บอกกันมาแล้วกัน อย่าลืมนะครับ ลองไปเล่นกันดูครับ ตอนนี้ Gmod ราคาถูกมากๆเลยนะครับ ผมซื้อมาแค่เจ็ดสิบบาทเองนะครับ ไม่ใช่เจ็ดสิบดอลลาร์นะ เจ็ดสิบบาทเองนะครับ เจ็ดสิบบาทเท่าไหร่ ดอลสองดอลนึง ก็
Alright, if you see Thief and Cod
สองดอล กว่าๆนะครับลองไปซื้อกันมาเล่นดู หนุกมาก
leave them alone.
โหมด โคตรเยอะ ให้อธิบายทั้งวันก็ไม่หมดอะโหมดเยอะมาก
Cod tell he is dead.
Hey, this guy's
นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นก็มี Stop It Surrender ที
I found
ที ที นะครับ แล้วก็ Prop Hunt แล้วก็โหมดเล่น free play ธรรมดานะครับ หรือ Sandbox นั่นเอง
Just wondering. I'm I'm just curious.
ก็ ที ที ก็เป็นโหมดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็ลองไป
That's the
ลองไปเล่นกันดู ใครจำที่เข้ามาได้บอกอีกรอบแล้วกัน เข้า multiplayer ไป ที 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 หาแบบที่ชื่อ Minecraft นะครับ Minecraft
Detective, I'm sorry.
จะแต่สามารถคนที่มี Counter Source คุณก็เล่น map อะไรก็ได้ เพราะว่าเรียกว่าอะไรเขามันเอา map Counter Source มาเข้าใจปะ
It's been a while
เพราะว่ามี Counter Source คุณจะไม่มี Error นะครับ ประมาณนั้นนะครับ
I've been, I've been, I'm sorry, I'm
โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตาม
um, yeah.
Corn Pop
Mm-hmm.
รับชมนะ
just died.
Steve,
ครับ
if you
ขอบคุณครับ
Steve, you friend me on Steam.
เจอกันครั้งต่อ ไปครับ